ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
พ่อค้าค่ะ กาแฟมันขมอ่ะ ริมนมหนูไหมคะนะคะ ไอ้จิว
พ่อค้าขา เย็นนี้จะไปบอกแม่ ว่าเจอรักแท้ที่ร้านกาแฟ
เดี๋ยว เมื่อไหร่จะสั่งกาแฟ แอลผู้ชายอยู่นั่นแหละ
คุณแม่คุณแม่ขาหนูขอลาออกนะคะจะหนูจะไปเป็นเมียร้านกาแฟค่ะคุณแม่
หุบปากอีก
อันแน่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดมายืนตอแหลอะไรกันเนี่ยฮะ จะกินกาแฟก็กินจีบพ่อค้ากาแฟอยู่ได้
บรีระริกดัดจริตคัน หน้าด้าน เห็นผู้ชายมันไม่ได้ สั่น
ไปสั่นข้างนอกกัน
อีพวกนี้มาลามปามพ่อค้าขายกาแฟอยู่ตรงนี้น้องป่าน้องป่าอยู่นี่ลูกเปิดรายการพร้อมกันก่อนคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
แม่ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น
และนี่คือแขกรับเชิญของเรานะคะน้องป่า
น้องป่า
ใช่ ถามก่อนว่าทำไมใครๆก็อยากจะกินกาแฟของน้องป่าลูก
เพราะว่าน่าจะเป็น ความแปลกของร้านนะครับคือเราแบบว่า
เออ
ขายแบบราคาไม่บอกครับคือจะให้เท่าไหร่ก็ได้
อ๋
อันนี้ที่เขีย
คุณเ
อ
นเขียนข้างรถที่บอกว่า
ลย
คริสต์มาสหมดเลย
เมนู Coffee Alone Price ไม่มี แล้วก็ราคาไม่บอก
ราคาก็ไม่บอก
ไม่ให้ถาม
หมายถึงไม่ให้ถามเหรอว่ายังไง
คือกาแฟเราไม่ได้มีไว้ขายอะครับคือจุดประสงค์ผมน่าจะเป็นแบบว่าเราอยากช่วยคนอื่นด้วยครับเวลาเราไปเที่ยวไหนมาไหนเงี้ยเราก็จะพกกาแฟไปอยู่แล้วแต่แต่เราเคยไปขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับต้องขี่รถกลับลงมาอีกห้าสิบกว่าโลเพื่อ
คือมัน
เออ
หากาแฟ
มันหา
หากิน
กิน
มาหากาแฟ
ยาก
ใช่
กินลำบากใช่ไหม
หากินย
หนูไม่
ก็เลย
าก
ไม่ไม่อยากให้ใครกินก็มากินอย่างเงี้ยเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับก็คือตัวเราเองซื้ออุปกรณ์มาครบอยู่แล้ว
เออเออเออ
แล้วคราวนี้เราก็แค่มีเม็ดกาแฟเพิ่มแล้วก็
เออ
เราก็ได้ความสุขเขาก็ได้ความสุขเนี่ยครับแต่ว่าเรื่องราคามันถ้าให้มาผมก็จะเอาไปบริจาคให้หมดเลย
โอ
อ๋อ
้
หมายถึงว่าหนูเอาเงินมาเนี่ยทั้งหมดค่ากาแฟเนี่ยสำหรับการไปบริจาคต่อเราตั้งใจไว้แบบแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาแล้วมันจะเป็นอาชีพไหมคะอาชีพหนูจริงๆคืออะไร
ผมเป็นช่างซ่อมเครื่องบินครับอยู่บริษัทอุตสาหกรรมการบิน
อ๋อนี่ชีวิตพวกเราฝากไว้อยู่กับหนูเหรอลูก
ก็ ใช่ครับ
ซ่อมแบบไหนแผนกไหนลูก
หมายถึงซ่อมเออซ่อมซ่อมยังไงลูก
ก็ของผมจะมีสองส่วนครับก็จะเป็นส่วนแรกก็เป็น sheet metal ครับเป็นแบบว่าเวลาเครื่องบินโดนนกชนหรือมีอุบัติเหตุบุบเดนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไป
อ่า
repair ตรงนั้น
อื
ไปไปเสริมตรงนั้นให้มัน
ม
smooth ขึ้น
อ๋อ
ครับอีกอันก็เป็นเครื่องยนต์เป็นเกี่ยวกับ engine
โอ้การงานน้องดีนะเนี่ยแม่
ใช
โอ้ย
นะห่ น้าที่การงานเขาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ทุกวันนี้มีเครื่องบินให้ซ่อมไหมลูก
ก็น้อยลงครับน้อยลง
น้อยลง
เพราะเครื่องบินมันบินน้อยลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ อันนั้นคืองานหลักอันนั้นเลี้ยงชีพแต่อันเนี้ยหล่อเลี้ยง
หัวใจ
จิตใจ
วิญญาณแล้วก็หล่อเลี้ยงจิตใจ
อืม
ปาเป็นคนติดกาแฟเหรอลูกชอบกินกาแฟมากเหรอ
โถพระคุณ
ก็ด้วยเราทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ครับมันต้องทำงานดึกด้วยคือบางทีทำงานตั้งแต่บ่ายสามถึงตีห้าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ไม่เป็นเวลาเหรอลูกเหรอ
ไม่ค่อยเป็นเวลาครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นกาแฟเป็นอันที่เป็นถือว่าเป็นเพื่อนเราได้
ถูกต้องครับ
ถ้างี้ขอชิมได้ไหมอ่ะขอชิม
ชีวิตฉัน มาไปดูกันไหมว่าเป็นยัง
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ไงบ้างเนาะอันนี้
เครื่องน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มตะมุตะมินะคุณแม่นะ
เออเออ
จุ๊บ
อันนี้ใครออกแบบ
ผมสร้างเองครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะอันนี้เป็นสลิงด้วยนะคะในการดึงไว้
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ปิดเก็บอย่างนี้แล้วก็มีอันนี้เป็นเป็นเตา
แต่ปิกนิกครับ
สำหรับต้ม
ไอ้เครื่องนี้ที่ที่หนูซื้อมาทั้งหมดเนี่ยมันแพงไหมคะลูก
มีแต่ราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลยครับหลักใช่ครับ
อ๋อ
อ้าวจริงเหรอลูกเหรอเนี่ย
ครับคือทีแรกก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วก็เราจะขึ้นไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับคือขากลับตอนมันช่วงปีใหม่ครับโควิด
บ้านหนูอยู่ไหน
พิษณุโลกครับ
โอ้ย
กาแฟ
ภูมิใจบ้านเดียวกัน
จะไปเที่ยวแล้วคราวนี้มันเรายังไม่ชินรถมันหนักขึ้นไม่ไหวก็เลยกลับมาบ้านดีกว่านะครับแล้วคราวนี้กาแฟมันเหลือ
เออเออ ค่ะ ค่ะ
คือเราตั้งใจจะเอาไปทำให้คนข้างบนแต่ว่าคราวนี้เราไม่ได้ขึ้น
อืม
เราก็เลยพอเรากลับบ้านมาทำเฮ้ยคนข้างล่างก็มีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ทีแรกก็ว่าจะแจกแต่ถ้าแจกกลัวทำไม่ทัน
อืม
อืม
ก็เลยตั้งเป็นแบบว่างั้นเราไม่บอกราคาดีกว่าใครอยากมาก็คือได้เงินเท่าไหร่เราก็จะเอาไปโรงพยาบาลก็
แล้วแต่ใครจะให้
ใช่ครับก็ตั้งแต่บาทหนึ่งก็ได้เลย
มีคนให้บาทหนึ่งเหรอลูก
มีมีครับ
มีคนกินฟรีไหมลูก
ไม่มีครับแต่เขาก็คือจะแค่ถามว่า ยังไงอะ กาแฟนี้ราคาเท่าไหร่พ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บอกไม่ไม่ขายครับกาแฟผมไม่ขายแต่อยากให้เท่าไหร่ก็ได้ผมจะเอาเงินไปช่วย
อืม
ทำบุญ
ทำบุญต่อให้
อืม
เคยได้มากสุดเท่าไหร่ลูก
ก็แก้วแก้วละหกร้อยบาทครับ
แก้วหนึ่ง
โอ
โอ้โห
้ เขามีหลักการด้วยนะถ้า
เนาะ
โอ้โอ
กินกาแฟเขาเส้ร็จเขาลงชื่อต้องลงชื่อ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ด้วยว่าคุณคุณชื่ออะไรคุณให้เท่าไหร่ต่อแก้ว
อ๋อ
เออเห็นบอกว่าไปจอดขายหน้าสถานีรถไฟวันเดียวได้เงินเท่าไหร่อะ
สุดยอด
ตอนนั้นน่าจะได้สี่พันสามร้อยกว่าบาทครับสี่พันสามร้อย
ว้าว
แล้วเงินหนูก็เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับ
โรงพยาบาลที่ไหนอะครับ
ก็จะเป็นโรงพยาบาลรัฐทั้งหมดคือหมายถึงว่าที่ที่เราอยู่ใกล้หรือว่าที่ที่เราจัดนะตรงตรงนั้นนะครับ
เพราะเพราะอะไร
ทำไมเป็นโรงพยาบาลรัฐล่ะลูกทำไมไม่เป็นบำรุงราษฎร์ไม่เป็นสมิติเวชล่ะลูก
โอ้ เออ
เราก็เคยเข้าโรงพยาบาลรัฐมาบ่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เห็นภาพอะไรเหรอลูก
เจอ ใช่เจอเหตุการณ์แบบ
เราสิเราสิ
<laughs> วัยเด็กๆครับเพื่อนก็แค่หกล้มหรืออะไรเงี้ยก็ไปนอนโรงพยาบาลไปนอนห้องรวม
อืม อืม
แล้วคราวนี้
อืม
ก็พวกเราก็ไปหาในแบบฉบับของเพื่อนก็เพื่อนมาก็ไปดีใจก็เออเล่นกันสนุกแต่
ไปเยี่ยม
อืม
ก็จะมีคุณลุงอยู่คนหนึ่งอยู่มุมโต๊ะสุดแกก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ
อ่า
แล้วคราวนี้ก็ พูดก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย เราก็แค่ด้วยความเป็นเด็กครับเราก็มีนมเอามาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็เลยขอเพื่อนอ่ะเพื่อนผม
แบ่งไปให้
อ่าผมขอ
อืม
นมสักกล่องนะเอาไปให้เขา แล้วเขาก็ดูด แต่การดูดของเขาคือแบบว่าทั้ง ทั้งร้องไห้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบ คือมันเหมือนว่ามันจะไม่มีนมกล่องนั้นให้เขาดื่มอีกแล้วอ่ะคือ มันเป็นภาพ
เหมือนเป็นกล่องสุดท้ายของเขาใช่ไหม
ใช่ครับคือความรู้สึกเขาตอนนั้นใช่
ความรู้สึกมันอย่างนั้นเหรอ
คืออย่างเราไปเยี่ยมเพื่อนนะครับเพื่อนมีความสุขเตียงข้างๆมีญาติมาเยี่ยมมีความสุขแต่แต่เขาคือมองภาพนั้นอ่ะ
แต่บางเตียง
ความความสุขของคนอื่นอ่ะเป็นร้อยเป็นพันครั้งครับแต่เขาไม่ได้เคยได้รับความสุขนั้นเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีคนไปเยี่ยมเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เราเลยรู้สึกว่าถ้าสักวันหนึ่งเรามีโอกาสเราจะทำ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดที่เราสามารถทำได้เนาะอย่างเช่นอะกาแฟแล้วแต่ให้มีเงินเท่าไหร่ที่ขายได้แต่ละวันก็จะเอาไปมอบให้กับแต่ละโรงพยาบาล
ใช่ครับ
เป็น
ใช่ครับ
ของของโรงพยาบาลรัฐ
โรงพยาบาลรัฐ หนูไปให้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่ครับโรงพยาบาลแรกที่พิษณุโลก
โอ
โรงพยาบาลพุทธชินราช
้
ว้า
ครับ
แล้วจะเผื่อ
วอนุโมทนาด้วยลูกเอ้ย
แล้วจะเผื่อว่ามีคนที่เขาอยากให้เงินและให้หนูไปมอบโรงพยาบาลเลย ไม่โดยที่ไม่ต้องกินกาแฟหนูหนูเอาไหม
ได้ไหม
ไม่ไม่ไม่รับครับ
ไม่รับด้วย
ใช่ครับก็คือแบบมีคนขอโอนมาเยอะมากแต่ว่า
ไม่รับบริจาค
ใช่ครับคือคือเราเราไม่ได้ทำเพื่อบริจาคครับ
อ่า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 
อืม
คือผมเอาใช่ผมเอาของมา
คือคุณต้องกินกาแฟเรา
ให้ดื่มแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เอามาแลก
แล้วแต่
ถ้าสมมติว่าพี่ไฮเขาจะกินกาแฟหนูสักแก้วหนึ่งอ่ะพี่ไฮเขาแบบอืมแสนหนึ่งอะลูกแสนหนึ่ง
เงินอะไร
ได้ไหมลูก
ก็
ได้ไหมลูก
พอดีมีตังค์
ขอบพระคุณแทนคนป่วยครับ
เห็นบอกว่าตั๊กเนี่ยเวลาน้องเขาจะไปจอดรถคันนี้ตรงไหนเนี่ยนะเขาก็ต้องตรวจเช็คให้ดีว่าเฮ้ย
เออ
ไปตัดหน้าเพื่อนหรือเปล่า
เขาจะไม่จอดขวางคนร้านชนกับร้านกาแฟ
เออ
ใช่ครับ
เพื่อเพราะอะไรลูก
ก็คือโควิดมันก็ทำให้ทุกคนแย่อยู่แล้วครับแล้ว
อืม
บางที เราไปอย่างเงี้ยคนคนที่เขามาหาเรามันก็มาเพราะเขาอยากช่วยนะครับอยากอะไรมันก็อาจจะมีผลกระทบกับร้านอื่นๆที่แบบว่าเขาขายน้ำอยู่แล้วเ
อืม
อืม
ขามีเมนูน้ำอยู่แล้วซึ่งก็เหมือนเราไปทำให้เขาเดือดร้อนอีกทีหนึ่ง
โอ
โอ้โหดู
ใช่
้
เขาคิด
เราก็
นึกถึงเขาหัวอกเขาหัวอื
อ
ใช่
ม
กเราเนาะ
ก็ จะเลือกที่ที่มันไกลๆครับ
พระคุณเอ้ย
ครั้งที่สองได้เท่าไหร่ลูก
ครั้งที่สองนี่ทำที่ที่กรุงเทพครับที่สายไหมบริจาคให้โรงพยาบาลภูมิพลครับ
โรงพยาบาลอะไร เออ
เอ่อ
อืม
เท่าไหร่ลูก
วันนั้น น่าจะแปดพันเก้าบาท
ว้าวได้น้อยนะแต่ละวันนะเออ
อื ม คุณแม่ยืมตังค์สักพันดิ
ทำไมอ่ะ
อยากทำบุญกับน้องเขา
ได้เดี๋ยวสั่งกาแฟน้องเขาเดี๋ยวให้ให้
ได้ได้ได้
สั่งกาแฟมา
ต้องกินกาแฟ
เออลองทำมาสักแก้วสองแก้วไหมน้องน้องน้อง
ใช่
หนูหนูเป็น
น้องป่าขา
ได้
กับหนูเออป่าทำกาแฟอะไรลูก
เออ
จะเป็นกาแฟเป็นอเมริกาโน่อย่างเดียวเลยครับตามชื่อร้านเลยคือ
อ๋
จัดมา
เพราะเรา
อ
จัดม
alone
จัดมาลูกจัดมา
า
ครับ
ใช่จัดมาแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่น้องป่าเขารู้สึกแบบประทับใจมากนั่นก็คือตอนที่คนกวาดถนน
ใช่ครับ
ยิ่งฟังยิ่งอิ่มใจค่ะ การให้มันช่างสร้างความสุขได้มากมายเหลือเกิน ช่วงหน้ามาฟังเรื่องราวประทับใจของน้องป่ากันต่อนะคะ
ช่วงบอกต่อไม่รอแล้วนะ สนับสนุนโดย
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใส ไม่มีสี
วันนี้นึกอยากจะกินอาหารทะเลคุณผู้ชมต้องเจ๊เดือนทะเลเดือดไว้ใจเจ๊เดือนได้นี่มาเลยเจ๊เดือนรออยู่แล้ว สดๆเห็นแบบนี้เลย
ปูม้าปูทะเล มีกุ้งแม่น้ำกุ้งขาว
แน่ดูฝั่งนู้นนี่มีคอลิจิด้วยจ้ะ
นี่ทานอยู่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าลูกสั่งให้ด้วยเพื่อนก็แนะนำด้วยเจ๊เดือนชอบตรงไหน
ค่ะ ก็มันกินง่ายพี่แล้วพอเราชงปุ๊บนะมันก็จะใสเลย
ใครๆก็ไว้ใจและกินคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดค่ะเพราะว่าชงแล้วใสไม่มีสีไม่มีน้ำตาลกินง่ายโดยส่วนตัวนะไม่มีกลิ่นคาวด้วยคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในหมวดของคอลลาเจนผงหรือคอลลาเจนชงดื่มประจำปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จากนิตยสารมาเก็ตเทียค่ะ โอ้โหแบงค์เข้ามาเลยลูกมาอันนี้อะไรกุ้งเผาเมื่อกี้เผากันร้อนๆเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วยกมานี่เลยแต่ถามแบงค์หน่อยใครเป็นคนสั่งคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดให้แม่จ๊ะ
กุ้งเผาครับ ใช่ครับ แบงค์เป็นคนสั่งเองครับไว้ใจและมั่นใจในตัวแบรนด์ของเขาครับและเพื่อนแม่ครับทานกันเยอะทานกันหลายคนเลยครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองเอาไปเลยคุณผู้ชมจัดเดี๋ยวนี้เลยนะคะกระป๋องใหญ่นี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายตอนนี้ซื้อเดี๋ยวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเลขสวยด้วยคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า ส่งฟรีทั่วประเทศคุณผู้ชมขาเก็บเงินปลายทางได้ด้วยและวันนี้พิเศษสุดไม่จำกัดสายค่ะคุณผู้ชมขา และนี่คือแฟนพันธุ์แท้ของคอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดค่ะ
แฟนพันธุ์แท้
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่น้องป่าเขารู้สึกแบบประทับใจมากนั่นก็คือตอนที่คนกวาดถนน
ใช่ครับ
อันนั้นคือ
คือเขาเขามาเขาก็มาดูเพราะว่าคนอ่ะมาเยอะมากแล้วคราวนี้เขาก็รอจนกว่าคนจะหมดอะครับ
อืม
แล้วเขาก็ค่อยๆมาถามว่าหนูกาแฟทำอะไรอะไรเงี้ยบอกทำกาแฟสดครับเขาก็ถามแพงไหมบอกเท่าไรก็ได้ครับบาทหนึ่งก็ได้เขาก็ ยืนดูยืนแบบยืนถามมีความสุขเขาก็แบบว่าเขาก็คงไม่ได้กินแบบนี้บ่อยๆครับเพราะด้วยราคาที่ว่ากาแฟสดตามแบรนด์อาจจะแพงกว่าเงี้ย เขาก็ให้มาห้าบาทตอนนั้นเขาก็โอ้โหแต่ว่ารอยยิ้มกับคำพูดเขามัน มันมันมีค่ามากกว่านั้นเยอะมากเลยใช่ครับ
มันทำให้มันทำให้ป่าอิ่มเอมใจใช่ไหมวันนั้นอะแค่ห้าบาทเป็นห้าบาทที่แบบโคตรอิ่มเลยเนาะ
ใช่ครับห้าบาท มีความสุขขนลุกไปเลย
กัน
แล้วแฟนไม่ว่าเหรอป่าแฟนหนูไม่ว่าเหรอลูก
ใช่ ก็เขาก็เข้าใจครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจ
ถ้าหนูโสดนี่พี่จะชวนเป็นผัวพี่เลย
น้องป่าเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกพี่หนูแหม่มก็รู้จักคนพิษณุโลกเยอะ
ใช่ครับ อ๋อ
อืม
เอาเรื่องของน้องป่าเนี่ยแหละไปเล่าให้กับ คุณทราย
อืม
แห่งมาดามฟิน
อ๋อ
ที่จังหวัดพิษณุโลกฟังแ
อืม
ครับ
ล้วคุณทรายก็พร้อมที่จะเอาเงินเนี่ยมาช่วยเพื่อให้คือเอาเงินมาให้ป่านี่แหละอยากจะให้ป่าไปไหนก็ก็สุดแล้วแต่วันนี้ป่าจะไปโรงพยาบาลไหนก็สุดแล้วแต่ป่าแล้วเห็นบอกว่าป่าไม่รับเพราะอะไร
อืม
ก็ผมอยากให้มาตามคอนเซปต์ของร้านเลยครับคืออย่างน้อยต้องมาเจอกันก่อนได้มาคุยได้มา
มากินกาแฟแล้ว
ใช่มาดื่มกาแฟ
เขาบอกว่าเขามีความสุขกว่าเนื่องจากว่าคนที่มาในร้านเขาเนี่ยทุกคนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนคุยกันอย่างเราอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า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 
ใช่ครับ
ไม่มีใครดูมือถือสักคนเลยเห็น
ใช่
เออ
ป่ะ
คือมันเวลาเราไปร้านใหญ่ๆครับไปถึงเราก็สั่งเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็เดินเข้าโต๊ะตัวเอง
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้พูดไม่จากับใครได้ได้กาแฟแล้วก็เดินออกไปครับ
มุมใครมุมมัน เออ เออ
แต่ถ้าอย่างนี้คือคุณ มาบางคนเขาก็ช่วยบดบางคนก็ช่วยต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้หนูทำแต่อเมริกาโน่ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวอเมริกาโน่มันขมอะเนาะแล้วมีอะไรเติมให้หวานๆบ้างไหม
เออ
ก็
ลูก
มีน้ำผึ้งกับใจคนทำเนี่ยแหละครับ
นี่ไง เอาถ้างั้นมาจากใจรายการกันละกันวันนี้คุณทรายมามาแล้วจะเจอเขาหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่
ได้เนาะแต่
ยินดีมากครับ
า
ว่าจะให้อะไรเนี่ยเอาเอารับไว้ก่อนเข้าใจไหมไม่เอาแล้วค่อยว่ากัน
แล้ว เออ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 
ครับ
นะ
ได้ครับ
ได้ได้ครับด้วยนะขอเชิญคุณทรายค่ะ
สวัสดีค่ะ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 สวัสดี
ทรายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บอกว่าจะมอบเงินให้น้องน้องปฏิเสธหนูรู้สึกยังไงอะ
ก็แอบรู้สึกว่า นิดนึงเขาเอ๊ะเขาทำไมไม่รับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาฟังน้องเขาแล้วเฮ้ยเราเรา
อืมอืม
เข้าใจ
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 อืม
เราเข้าใจ
แล้ว
เข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจ
คอนเซปต์เนาะ
เราเข้าใจเลยใช่
พอบอกว่าไม่รับตังค์ทรายก็
ค่ะ เอาเอาอย่างอื่นที่น้องเขาอยากได้แทน
สิ่งที่ทำมาคือ
ที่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 น้องเขาจำเป็นก็เป็นเครื่องเครื่องชงกาแฟค่ะ
โอ้
ใช่
คุณนาย
ขอบคุณมากครับ
เพิ่ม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 ให้น้องสายไป
แบบ
ได้มา
มอบน้องสายไปมอบเชิญเลยลูกนี่รับไปเลยแท้แด
ใช่ค่ะ แต่ นี่ ค่ะ
ง
ขอบคุณมากครับ
จ้ะยินดีกับหนูด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
เออ
ไหนๆมาแล้วขอชิมกาแฟสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
นี่ไงกำลังตักเลย
ได้ครับ
นี่กำลังตักให้
จ๋ามามายืนตรง
ได้ค่ะ
น้องชายมาฝากพี่ตั้มไว้ก่อนลูกอ่ะงั้นน้องชายน้องชายสั่งกาแฟเลย
นี้เลยมายืนตรงนี้
ค่ะกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ
ครับ
หวานน้อยค่ะ
เป็นเอาเป็นเย็นหรือร้อนดีครับ
เย็นค่ะ
อ่ ถ้าเกิดป่ากลับไปทำงานตามปกติแล้วต้องกลับไปค่ะซ่อมเครื่องบนเครื่องบินของหนูอย่างเดิมอ่ะ
ครับ
แล้วหนูจะเอาเวลาไหนมาทำอ่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็นวันหยุดยาวหรือไม่ก็วันที่เรา
วันที่เราได้พัก
ใช่ครับวันที่เราไปเที่ยวแบบกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะพกขึ้นไปด้วย
ใช่ค่ะช่วงนี้
ป่าชอบกาแฟทำไมหนูไม่
ออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เปิดเป็นร้านเลยอะลูก
คือผมว่าถ้าถ้าเราขายอ่ะมันคงไม่มีความสุขเท่ากับการให้ครับ
ดูคิดดิ
คือ
คิดดิ
คือมันความสุขนั้นมันจะหายไปครับแล้วก็อย่างกาแฟผมต่อให้วันนี้ผมทำไม่อร่อยก็ไม่มีใครไม่มีใครบ่นเพราะว่าหนึ่งเขามาด้วยใจแล้วเขาคิดว่ามันอร่อยแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็มีความสุขมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าผมเปิดร้านขายปุ๊บเขาก็แบบโอ้รอนานจังเลยอะไรเงี้ย
จะมา
บางคนมารอแบบสองชั่วโมงเพื่อกาแฟแก้วเดียว
เขาจ่ายเงินเราแล้วเขาจะต้องคาดหวัง
ใช่
ว่าสิ่งที่เขาจ่ายไปเขาจะต้องได้กลับคืนมามากกว่าจำนวนที่เขาจ่ายไป
ใช่ครับแต่อย่างนี้คือเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
ยืนยาวสุดได้ได้นานแค่ไหนเวลาหนูไปยืนไปจอด
ก็จนกว่าของจะหมดนะครับคือบางบางทีเราแก้วหมดเราน้ำแข็งหมดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกน้ำแข็งหรือน้ำอะไรเงี้ยคนที่มาเขาก็ถ้าถามว่าหมดแล้วเขาก็แบบเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อให้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันอ่ะเออน่ารักอะอบอุ่นจังเลยว่ะ
เนาะพี่รักป่าจังเลยอ่ะ
ฮะ
เขาบอกพี่รักป่าจังเลยเอาแต่จริงๆน่ารักนะคนแบบเนี้ย
รักเขา
จริงๆเราอยากให้มีคนแบบเนี้ยในสังคมเราเยอะ
ๆคุณแม่ยืมตังค์ทันนะอยากทำบุญ
ๆป้าเอาตังค์มาให้พี่ไฮพันหนึ่ง
อยากทำบุญกับป้า
อ่านี่ของน้องทรายนี่ของน้องทราย
แล้วก็อันนี้พี่ทรายขออนุญาตจ่ายค่ากาแฟค่ะ
อ่ามาจากค่าแฟเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
อันนี้
เดี๋ยวเขาจะให้เขียนชื่อเองด้วยค่ะ
โอ้ยโมทนาสาธุกับน้องทราย
ขอบคุณมากครับ
เขียนให้หาย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มีความสุขในการทำบุญนะคะ
ทรายชิมหน่อย
อ่ะลูก
อร่อยไหมฮะทรายบอก
อนุโมทนาสาธุนะลูก
แต่จริง
ขอขอให้กลับมาถึงครอบครัวพี่ร้อยเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าด้วยเถิดสาธุขอให้งวดหน้าพี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะลูกนะสาธุถ้าถูกหวย
โอ้ยพันเดียวเนี่ย
พี่ให้หนูครึ่งหนึ่งเลย
ขอบคุณมากครับ
นะลูกนะสาธุป้าถือว่าเราหายกันนะขายที่ไหนบ้างเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ขาย
เขาจะไปเรื่อยๆเขาบอกแล้วแต่ว่าเขาจะไปแคมปิ้งตรงไหนวันว่างของเขาอะไรอย่างเงี้ย
กาแฟเขาเนี่ยไม่ได้กินง่ายๆนะเราต้องมีบุญวาสนาด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้เราจะเจอเขาวันไหน
พี่ตั๊กพูดถูกนะ
ใช่
คือคุณได้ร่วมบุญเขาเท่านั้นนะคุณถึงจะได้เจอ
ขอทำบุญก่อนบุ๊บรู้จะเจอคนไหนเอวน้อยแม่พันหนึ่งลูก
ของแม่ด้วยถ้างั้นอ่ะ
เนี่ยคนละแก้วคนละแก้วคนละแก้ว
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรเขาอ่ะน้องทรายก่อนอยากจะบอกอะไรเด็กคนนี้
อยากให้
กำลังใจ
ค่ะอยากให้ให้กำลังใจแต่รู้แล้วเขาคงไม่ต้องการกำลังใจเพราะว่าเขามีความสุขมากๆเลยพี่หนูแหม่มอยากให้เขาคงคงคงความเป็นเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งเนี่ยค่ะ
ที่ตัวเองทำ
ใช่
นี่อันนี้อะไรเนี่ยทำอย่างกับซื้อหุ้นทำตลาดหลักทรัพย์เงินมาไปอยู่เนี่ย
กินกาแฟกับน้อง
กาแฟกับน้องไงของพี่ตั๊กพันหนึ่งกาแฟแก้วหนึ่งนะลูกนะเอาเป็นว่า หนูอวยพรพี่ดีกว่าหนูอวยพรพี่ดีกว่าลูก
พี่ให้ขอให้หนูดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
ใช่ใช่
ให้หนูสุขภาพแข็งแรงหนูก็จะได้มีแรงทำดีต่อไปแบบนี้นะลูกนะแต่ถ้าหนูได้บริจาคเยอะโทรหาพี่สักนิด ช่วงปลานิลพี่ขายไม่ได้ มันมี
ต้องบอกว่าขอให้อานิสงส์ที่น้องทำส่งผลให้น้องอ่ะเนาะปลอดภัยตลอดโชคดีตลอดมีความสุขตลอดร่ำรวยตลอดรวยความสุขตลอดด้วยวันนี้ขอบคุณน้องป่ามากค่ะ สายมาทั้งทีขออัปเดตหน่อยนะอยู่กับเราช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ทรายอยู่กับเรานะขออัปเดตนิดนึงหลายคนรู้อยู่แล้วว่าทรายเป็นคนที่เวลาทำบุญหรือไปไหว้พระหรือไปขอพรเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรายเองและครอบครัวเนี่ยมีความมีความศรัทธาหนึ่งในนั้นไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มันเริ่มต้นมายังไง
จริงๆถ้าจะเปรียบเหมือนคือเปรียบเหมือนเป็นเป็นเสมือนส่วนหนึ่งของมาดามฟินเลยใช่เพราะว่าจะนับถือไอ้ไข่มาเนี่ยห้าปีแล้วค่ะ ครั้งแรกเลยคือจำได้ประมาณว่าทำมาดามฟินมาได้สักพักหนึ่งประมาณเดือนถึงสองเดือนแล้วก็เตี่ยเป็นคนอุ้มมาให้
อ๋อ
อุ้มเสร็จแล้วก็บอกทรายเอาไปเอาเอาไปอยู่ด้วยนะตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าเตี่ยเอาอะไรมาให้เอามาให้แล้วก็รู้สึกเฉยๆอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรก็อุ้มกลับไปออฟฟิศในใจก็ยังรู้สึกว่าเตี่ยเอาอะไรมาให้นู่นนี่นั่นก็ไปวางเสร็จจนทำมาดามฟินทำไปขายไปแล้วก็หันไปเจอเขาแล้วก็เฮ้ย เอาว่าลองขอยอดดูแล้วดันได้ค่ะพี่หนูแหม่มซึ่งสมัยนั้นอะขอขอยอดวัน
ได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเขาอะเขาอยู่กับเราตลอดอยู่ด้วยมีคนช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราต้องทำด้วยนะคะพี่ตั๊ก
ต้องทำ
ทำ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 ด้วย
เราต้อง กินด้วย
ขอเสร็จแล้วนอนแล้วนอนกระดิกขาอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ค่ะหนูก็หนูก็ทำนะหนูก็ทำในส่วนของหนู
ทีนี้บางคนไปขอหมายถึงว่าขอตะไคร่เนาะบางคนขอก็ได้แต่บางคนก็ไม่ได้แต่จริงๆแล้วมีวิธีการขอ
ของทราย
ต้องขอยังไงอะลูก
ต้องขอให้ชัดเจนค่ะ
แล้วน้องทรายค่ะแล้วองค์ที่อัญเชิญมาวันนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะสองสองสององค์แรกที่เป็นองค์องค์ใหญ่สุดอะค่ะนั้นจะเป็นปีปีรุ่นแรกของ วัดไอ้ไข่
แรกๆเลย
วัดเจดีย์เลย
ที่เตี่ยให้มาคือองค์ไหน
องค์แรกที่อุ้มมาให้เลยคือองค์องค์แรกเนี่ยค่ะ
องค์ใหญ่
ใช่ค่ะ
องค์ซ้ายหรือขวา
องค์องค์องค์ที่สองค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาแล้วก็การลงมือทำ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างทรายเองก็บอกว่าทรายก็ทำในส่วนของทรายนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าขอไปแล้วก็นั่งรอเพียงอย่างเดียว
จริงๆทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆเลยนะถ้าเผื่อว่าเราไม่ทำและไม่มุ่งมั่น
ใช่ค่ะ
อย่างธุรกิจน้ำหอมมาดามฟินของน้องทราย
ค่ะ
ก็กว่าจะมาโตได้ระดับประเทศถึงอย่างวันนี้ก็เหนื่อยมามาก
เหนื่อยค่ะพี่หนูแหม่มเหนื่อยจริง
ๆสู้มาก
เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ
ทรายเองณวันนี้ต่อจากนี้ไปหนูวางแนวทางของมาดามฟินไว้ยังไง
ก็ใส่เริ่มมาจากบ้านๆเลยค่ะพี่หนูแหม่มคือใช้สัญชาตญาณตัวเองใช้ความรู้สึกตัวเองตอนนี้ก็คือพอเริ่มเข้าปีที่หกเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาคุณภาพของน้ำหอมให้ไปไกลยิ่งขึ้นอยากเพิ่มกลุ่มเป้าหมายอย่างที่สมัยก่อนเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราคือจะเป็นแบบแม่บ้านตอนนี้เราก็อยากขยับให้ทุกคน ให้ทุกคนนะคะสามารถใช้มาดามฟินได้เราก็จะเพิ่มลายกันเข้าไปเพิ่มลายสำหรับวัยรุ่นสำหรับเด็กน้องๆนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนสามารถใช้มาดามฟิน
เข้าถึงมาดามฟินได้หมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วตัวเองก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มศึกษาเรื่องกลิ่นน้ำหอมเรื่องน้ำหอมเพิ่มมากขึ้นใช่ค่ะให้ตัวเรามีความรู้แน่นมาก
ไม่หยุด
ใช่ค่ะ
มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยที่เราพูดอยู่ตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะจะมีสักกี่แบรนด์ที่เป็นน้ำหอมของคนไทยที่สามารถเข้ามาอยู่ในระดับมาตรฐานมีสถาบันอิฟราจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์รองรับหรือแม้แต่หัวน้ำหอมที่เราได้มาจากประเทศฝรั่งเศส
ใช่
เรายังไม่หยุดอยู่กับที่เรายังพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
ภูมิใจแทนน้องทรายเนาะเนาะดูสิตอนนี้ไม่มีใครที่แบบไม่รู้จักมาดามฟินแล้ว
ไม่มี
ทั้งหมดในนี้คุณผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่จำนวนดาราที่ใช้จริงแล้วมารีวิวจริงๆนะคะต้องใช้จริงด้วยพวกเราก็เป็นแฟนมาดามฟินใช้จริงเช่นเดียวกันรวมทั้งรีวิวจากลูกค้าด้วยไปฟังเธอคนนี้ค่ะ
พี่นกเป็นแม่ค้าออนไลน์แม่ค้าเดลิเวอรี่ทำกับข้าวแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าตามบ้านนะคะแล้วโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะทักมาถามว่าพี่นกพี่นกใช้น้ำหอมอะไรอะพี่นกขับรถตากแดดมาพี่นกมีเหงื่อออกแต่ทำไมตัวพี่นกยังหอมอยู่นะคะพี่นกใช้แบรนด์มาดามฟินมาดามฟินเนี่ย มีทั้งหมดหกกลิ่นด้วยกันหกกลิ่นจริงๆอ่ะน้ำหอมมาดามฟินไม่ได้มีแค่น้ำหอมอย่างเดียวมีทั้งโลชั่นมีทั้งมูสมีทั้งสบู่ เราฟินเรื่องความหอมจริงๆแค่โลชั่นก็แบบจบแล้วอะจริง เชื่อไหมว่าพอขึ้นรถอะทาโลชั่นเสร็จแล้วลงรถไปส่งของให้ลูกค้านะลูกค้าแบบโหพี่นกทำไมตัวหอมเนี้ยหนูขอหน่อยดิพี่นกใช้กลิ่นอะไรขอดมหน่อยอย่างเงี้ยดมแขนการไปขายได้อีกชุดหนึ่งนะจบสวยๆ
นี่
อ่าว่าเป็นกลิ่น
วันนี้หยิบมือถือให้ดีๆหยิบมือถือมาตั้งหลักไว้เลยค่ะมีโปรไอไข่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะสามกลิ่นนี้ที่ใส่เอามาเป็นกลิ่นที่กำลังเหมาะสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะแล้วเป็น
ค่ะ
อืม
กลิ่นที่ขายดีแล้วก็มีรีวิวจากลูกค้าค่อนข้างเยอะมากนะคะเป็นกลิ่นสีม่วงฟินบายดาวนะคะสีส้มอันนี้พี่หนูแหม่มฟินาเล่กลิ่นนี้ยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมยิ่งนานยิ่ง
เออ จ้ะ อืม
ถูกต้อง
หอมตัวนี้สำหรับใครที่แบบว่าต้องทำ activity กลางแดดหรือว่าวันไหนที่เราอากาศแดดร้อนๆจัดๆฉีดได้เลยค่ะหอมมากเดี๋ยวให้พี่ๆลองดมค่ะ
ว้าวว้าวมา
อ่า
แต่หอมจริง
test หน่อยคุณแม่
โทษนะ
test
ค่ะแม่
คะขอโทษ
หน่อย
หอมมาก
นะคะใช่ค่ะกลิ่นนี้ขอโทษ
test ผสมสนุกเลยแหละ
เวลา
นะคะ
โอ
ดิฉันอยากให้น้ำหอมมันไปห้ลายๆจุดอ่ะดิฉันจะทำอย่างนี้
ก็คือ <laughs> กลิ่นนี้กลิ่น finish ค่ะอันนี้อารมณ์แบบสาวแบบวัยแรกแย้มอารมณ์แบบธรรมชาติวันไหนที่ต้องแบบไปกางเต็นท์ใช่ไปกางเต็นท์ไปออกแคมป์กลิ่นนี้ได้เลยสามกลิ่นนี้ที่ทรายเอามาให้เป็นสามกลิ่นที่เหมาะในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
อืม อืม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  วัยรุ่นวัยรุ่นอืม ใน อืม
ฮะ
ใช่แล้วก็แถมมาให้ด้วยโลชั่นดอกไม้สองหลอดโลชั่นตัวนี้พี่หนูแหม่มนอกจากจะช่วยในเรื่องของความหอมแล้วแล้วก็บำรุงผิวไปได้ด้วย
อืม
งั้นโปรนี้จะจะได้ทั้งหมดคือน้ำหอมสามขวด
ค่ะ ค่ะน้ำหอมสามขวดโลชั่นดอกไม้สองหลอด
โลชั่นน้ำหอมสองหลอดและที่สำคัญคือ
ค่ะแล้วก็ ยันหนึ่งอันค่ะ
นี่
ในราคาเอาปกติก่อนนะเอาปกติก่อนราคารวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็น
อ่ะ ค่ะ ค่ะปกติทั้งห้าชิ้นนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ลูกค้าผู้หญิงทำมาหากินนะคะจ่ายแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วสำหรับสองร้อยท่านแรกทรายมีตัวนี้ให้นะคะจากวัดเจดีเลยของจริงด้วยค่ะ
โอ้
สนใจนะคะโทรที่
โทรเลย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะหรือว่าใครที่ไม่สะดวกโทรรีบ add ไลน์ไปเลยที่ แอทฟินสี่สี่ค่ะ
อื
นี่เลย
แจ้งชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรนะคะแล้วก็รอรับสินค้าหน้าบ้านเลยส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางค่ะ
ม นะจ๊ะ
โทรเดี๋ยวนี้และโทรตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีแค่
ค่ะ สองร้อยท่านแรกใช่ค่ะ
สองร้อยสิทธิ์เท่านั้นนะคะ
เท่านั้น
ค่ะ
เราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะเราขึ้นเบอร์ให้แล้ว
ค่ะ จัดส่งให้ฟรีด้วย
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
รีบนะ
ฉะนั้นสิ่งที่จะได้คือมีอะไรบ้างนะ
ค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะน้ำหอมสามขวดโลชั่นดอกไม้อีกสองหลอดสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับสองร้อยท่านแรกเท่านั้นโทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะหรือว่าใครที่กลัวโทรไปแล้วไม่ทันนะคะ add ไลน์ไปที่ แอทฟินสี่สี่ แจ้งชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรไว้ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็รอรับสินค้าหน้าบ้านเลยส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์เลยใช่ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามาดามฟินเป็นน้ำหอมเจ้าเจ้าเดียวที่ตอนนี้มาไกล
ในประเทศไทยใช่
ในประเทศไทยที่มาไกลเหลือเกิน
ค่ะ
นะคะ
เป็นกำลังใจให้วันนี้ขอบคุณน้องทรายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกสุขอยู่ที่ใจแต่ลูกหนี้อยู่ที่ใดทำไมไม่เอาเงินมาคืน
อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะพวกเราห้าคนลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เจอกันที่นี่ค่ะบ่ายโมงตรงนะคะทางช่องวันค่ะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ